สัปเหร่อครับ คือ จริงๆผม ตั้งใจจะมาดูเรื่องสัปเหร่อเนี่ยนานแล้วนะครับแต่ว่าคือ ตอนเห็นเที่ยวรอบแรกๆเนี่ยช่วงแรกๆที่ยังไม่มาดูเพราะว่าคนมาดูเยอะนะครับนะก็กลัวว่าโรงมันจะแน่น ดูลำบากวันนี้ผมก็เลยรอจนวันนี้วันที่28นะครับนะ28ตุลาคม2566วันนี้ พอ ผมมาดูวันนี้ปรากฏว่าคนก็ยังแน่นอยู่ <laughs> คนก็ยังแน่นอยู่ดีนะครับขนาดผมมาเที่ยวมารอบทุ่มหนึ่งก็ทั้งโรงเนี่ยปกติเวลาที่ผมมาดูหนังนะครับเรื่องอะไรก็ตามปกติมาดูผมอธิบายก่อนว่าผมอยู่ปราจีนบุรีนะอยู่นิคม304นะครับ ปกติเวลามาดูอยู่เมเจอร์ที่304เนี่ย จะเลือกที่นั่งได้ตามสบายเลยปกติผมก็จะเลือกตรงไหนก็ได้แต่จะชอบนั่งตรงแถวระหว่างที่มันเป็นทางว่างเดินข้างล่างอะครับเพราะว่าเวลาลุกเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยมันไปลุกนั่งสะดวกสบายแต่ปรากฏว่า วันเนี้ยพื้นที่อ่ะ มันเต็มหมดเลยครับไม่มีที่ให้เลือกเลยคือผมเลือกได้แค่ ไอ สองที่มีที่หนึ่งก็คือเหลือที่ว่างสองที่ทั้งโรงอ่ะเหลือที่ว่างแค่สองที่ที่หนึ่งคืออยู่ติดข้างหน้าเลยหน้าจอแถวที่สองซึ่งผมรู้สึกว่ามันใกล้ไปผมไม่ชอบแล้วก็ อีกที่หนึ่งก็อยู่แถวข้างหลังโอเคผมก็เลยเลือกไอ้นั่งแถวข้างหลังไปคือทั้งโรงอ่ะว่างแค่สองที่แค่นั้นเอง คือ คนดูเยอะมากครับ ความรู้สึก หลังจากที่ผม ดูจบนะ ผมต้องบอกงี้ก่อนว่า นานแล้วนะครับที่ผม ไม่ได้ดูหนังแล้วผม น้ำตาไหล ไม่ได้เสียน้ำตาไม่ได้ร้องไห้ให้กับภาพยนตร์เนี่ย โอ้นานมากๆแล้วผมจำได้ว่าครั้งสุดท้ายน่าจะเป็นซีรีส์เกาหลีสักเรื่องหนึ่งนี่แหละ แม้แต่ผมดูซีรีส์เกาหลีทุกวันนี้ก็ยังหายากนะไอ้ที่แบบดูแล้วน้ำตามันจะไหลที่แบบมันจะทำให้เราอินให้เราซึ้งได้ขนาดนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีครับผมบอกเลยว่ามันไม่ค่อยมี แต่ว่าสัปเหร่อเนี่ยทำได้ ดีมาก ผมบอกงี้นะทำได้ดีมากจนแบบผมแบบโอ้โห เชี่ย ซึ้งรู้สึกว่า มันเป็นการ ผสมผสานอย่างลงตัว คือโดยพื้นก่อน มันปูพื้นมาเนี่ยว่ามันคือหนังผีครับคือพอมันเป็นหนังผีใช่ไหมสำหรับคนที่เคยดูหนังผีเนี่ยจะรู้สึกเหมือนกันคือว่าการเดินเรื่องแบบเรียบๆไม่มีปัญหาเราก็รอดูความน่ากลัวของหนังผีโอเคหนึ่งอ่ะความได้เปรียบคือเขาปูมาเทียบกับมันปูว่ามันเป็นหนังผีแต่ว่าพอมันเป็นหนังผีปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะครับนะไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นไม่ได้กลัวแบบที่ว่าคนแบบไม่ชอบดูหนังผีเนี่ยดูไม่ได้ก็กำลังดีใส่มาแบบคนที่แบบไม่ได้ชอบดูหนังผีก็ดูได้ดูแล้วก็ไม่หลอนอะไรขนาดนั้นแล้วก็สำคัญเลยคือมุกตลก ดีมาก คัดมุกมาดีผมต้องบอกงี้ว่า คนเขียนบทนะครับนะทั้งคนเขียนบททั้งผู้กำกับอะไรก็ตามเนี่ยผมบอกเลยว่าคัดมุกมาได้ดีมากคือยิงมุกออกมาเนี่ยมุกที่ยิงมาในระหว่างเรื่องเนี่ย โอ้โห ละมุน มีขำเล็กขำใหญ่มาให้เราได้ขำอยู่ตลอดแล้วก็ยิงมาแล้วก็ไม่แป๊กด้วยผมก็รู้สึกว่าโอเคละนั่งเฉพาะนั่งนับขำนะที่ดูเดี๋ยวโอเสือก็รู้สึกว่าคุ้มค่าตั๋วครับรู้สึกว่าคุ้มค่าตั๋ว ดีครับสนุกผมแนะนำเลยคนที่ยังไม่เคยดูนะครับนะก็ลองเข้ามาดูนะลองมาสัมผัสประสบการณ์การดูในโรงดู สักหน่อยนึงแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ ผมไม่เคยรู้สึกเลยนะไม่เคยเจอแบบเวลาที่ผมมาตั้งแต่มาอยู่นิคม34เนี่ยตั้งแต่มาดูหนังที่นี่นะ คือปกติผมเข้ารอบทุ่มหนึ่งใช่ไหมครับออกมาเนี่ยประมาณ3 ทุ่มนะเข้าไปทุ่มหนึ่งจะออกมาประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มประมาณเนี่ย3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มแล้วแต่ว่าความสั้นความยาวของหนัง ออกมาปกติมันจะเงียบๆนะครับเพราะรอบดึกแล้วมันไม่มีคนแต่ว่าผมออกมาปรากฏว่าโอ้รอบนี้เมื่อวันนี้เดินมาเนี่ยคนเยอะมาก คนแน่นมาก แล้วพอ เราเดินออกมาจากโรงหนังใช่ไหมปกติมาแล้วก็มาเจอที่ลานจอดรถนะครับตรงเนี้ยปกติมันจะเงียบมาก มีรถจอดอยู่ไม่กี่คันนะครับรถจอดไม่กี่คันปกติมันจะเป็นอย่างนั้นตลอดเลยแต่วันเนี้ยพอผมเดินออกมาจากห้างนะครับนะมาที่ลานจอดรถเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นก็คือโอ้รถมันเยอะมากรถจอดอยู่เต็มไปหมดเลย คนมาดูหนังเยอะจริงๆ ผมบอกว่าเหมือนแบบเป็นปรากฏการณ์นะแต่ว่าผมบอกงี้ว่า คุ้มนะ ผมว่าคุ้ม กับการที่เรา มานั่งดูตอนแรกผมก็คิดว่าจะมาดูดีหรือไม่ดีวันนี้หรือจะเลื่อนรอเลื่อนไปก่อนแต่ว่า ผมว่าผมคิดถูก ที่ผมได้มาดูวันนี้โอเคเลยครับ สนุกใครที่ยังไม่เคยดูยังไม่ได้ดูนะครับนะรีบเข้ามาดูซะครับก่อนมันจะออกโรงนะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ อันนี้จะพยายามพูดให้มันไม่สปอยถึงเนื้อหานะก็คือไอ้เรื่องดูรู้สึกว่าเฮ้ย มันพาเราไปสุด จริงๆอ่ะผมเห็นใน TikTok ใช่ไหมครับตอนแรกเห็นใน TikTok ว่าเอ๊ะอะไรวะ ดูสัปเหร่อเยอะเกินไปอะไรถอดจิตอะไรกันแต่พอผมเข้าไปดูในหนังแล้วผมรู้สึกโอ้โหเชี่ย เฮ้ยแม่งอย่างนี้เลยเหรอคือ มันพาเราไปสุดครับมันไม่ใช่แบบว่าแบบเป็นหนังแบบกลัวผีเห็นผีผีหลอกอะไรอย่างนั้นไม่ใช่มันมีเรื่องของคาถาอาคมนะครับมีเรื่องของรูปแบบแล้วก็ทำได้จริง ตามรูปแบบที่เขาวางเอาไว้ ว่าต้องทำยังไงแล้วทำแล้วสึกทำได้ด้วยแล้วผมก็รู้สึกว่าโอ้โหเชี่ยแม่ง สุดว่ะแม่งพาเราไปสุดจริงๆแบบผมบอกเลยว่าต้องลองครับต้องลองเข้าไปชมดู